วันที่ 1-2 มีนาคม 2567 สำนักบริการวิชาการมหาวิทยาลัยขอนแก่น ดำเนินการจัดโครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาแหล่งน้ำขนาดเล็ก ด้วยนวัตกรรมฝายดินซีเมนต์เพื่อแก้ปัญหาภัยแล้งลดความเหลื่อมล้ำในชุมชน สำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้อง ณ ห้องหน้าเมืองโรงแรมเจริญธานีขอนแก่น มีผู้บริหารและบุคลากรองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เข้าร่วม 43 คน รองศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ ดร.ชูชาติ กมลเลิศ ผู้อำนวยการสำนักบริการวิชาการมหาวิทยาลัยขอนแก่น เป็นประธานเปิดโครงการฝึกอบรม
ในหลักสูตรตรงนี้ ก็สามารถที่จะเข้าอยู่ในบริบทของการเป็นการจัดการศึกษาตลอดชีวิตสำหรับบทบาทที่ 2 ภารกิจที่ 2 ที่สำนักบริการวิชาการมหาวิทยาลัยขอนแก่น รับผิดชอบก็จะเป็นเรื่องของ ในเรื่องของการจัดการหลักสูตรบูรณาการศาสตร์นะครับ Integrate Curriculum หรือว่าการบริการวิชาการสู่สังคมก็จะมีทั้งในส่วนที่ เป็นลักษณะของการทำงาน area base ก็คือการที่ลงไป สนับสนุนกิจกรรมของพี่น้องใน ชุมชนท้องถิ่นนะครับ ไปร่วมมือกับปปท.องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
โดยเล่าถึงพันธกิจของสำนักบริการวิชาการมหาวิทยาลัยขอนแก่นที่ส่งเสริมและสนับสนุนให้บุคลากรของมหาวิทยาลัยนำผลงานวิจัยและนวัตกรรมเพื่อร่วมขับเคลื่อนการให้บริการวิชาการในรูปแบบของการสร้างคุณค่าร่วมกันมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีที่เหมาะสม ซึ่งการพัฒนาแหล่งน้ำขนาดเล็กด้วยนวัตกรรมฝายดินซีเมนต์เพื่อแก้ปัญหาภัยแล้งเป็นหนึ่งในผลงานการวิจัยโดยมีรองศาสตราจารย์ดร.สุภสิทธิ์คนใหญ่ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริการวิชาการสำนักบริการวิชาการเป็นผู้รับผิดชอบจัดโครงการฝึกอบรมในครั้งนี้วิทยากรประกอบไปด้วยรองศาสตราจารย์ดร.สุภสิทธิ์คนใหญ่ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริการวิชาการสำนักบริการวิชาการมหาวิทยาลัยขอนแก่นและอาจารย์ประจำคณะวิศวกรรมศาสตร์ผู้อำนวยการภัทรพล ณ หนองคายอนุกรรมาธิการศึกษาเสนอแนะการแก้ปัญหาความยากจนลดความเหลื่อมล้ำเชิงโครงสร้างด้านการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำที่ดินวุฒิสภาและอาจารย์สุภัทดิษฐ์ราชธาอนุกรรมาธิการศึกษาเสนอแนะแนวทางการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนวุฒิสภาได้เรียนรู้โครงสร้างและวัสดุในการสร้างฝายแกนดินการแก้ปัญหาภัยแล้งบูรณาการแหล่งน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพและทราบถึงพระราชบัญญัติทรัพยากรน้ำ 2561 มีการถ่ายทอดเทคโนโลยีที่เหมาะสมเพื่อการพัฒนาสังคมและยกระดับคุณภาพชีวิตตามเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน